อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีครับ วันนี้มีใครที่มาเป็นครั้งแรกเลย เป็นนายกมือ ขอบคุณมากครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ เรื่องของอิสลาม ที่เราจะเรียนก็เป็นเรื่องของการ ใช้ชีวิตประจำวันของเรา ให้มีความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ที่สุด แล้วก็ให้เราได้ รับความเจริญได้รับความสงบความสันติในโลกนี้แล้วก็ได้รับการรอดพ้นในโลกหน้า เพราะว่ามนุษย์เราเนี่ย เป็นสิ่งมีชีวิตที่มี สองภพ ถ้ามองจาก จุดที่เรายืนอยู่ตรงนี้ นะครับแต่ความจริงเรามีทั้งหมดด้วยกันห้าภพ ภพแรกก็คือภพของวิญญาณ ซึ่งเป็นภพที่เรามีความรู้น้อยมาก และวิทยาศาสตร์ก็ไม่สามารถที่จะให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องโลกของวิญญาณ ที่เป็นชีวิตที่แท้จริงของเราได้ เพราะแม้แต่ศาสดา ที่เป็นผู้ใกล้ชิดที่สุดของพระผู้เป็นเจ้า พระองค์ก็บอกเอาไว้ว่าความรู้ในเรื่องวิญญาณ มีน้อยนิด ไม่จำเป็นต้องไปค้นคว้า ถ้าพระองค์ไม่ให้ความรู้แล้วก็อย่าไปค้นหาเลยไม่มีประโยชน์ เพราะฉะนั้นความพยายามของมนุษย์ในการจะศึกษา ว่าวิญญาณเป็นพลังงาน วิญญาณเป็นคลื่นไฟฟ้าวิญญาณเป็นกระแสความร้อน วิญญาณเป็นแม่เหล็กไฟฟ้าวิญญาณเป็นไอเป็นละออง จึงล้มเหลวหมดจากการทดลองของนักวิทยาศาสตร์ นับตั้งแต่ วิทยาศาสตร์เจริญก้าวหน้าจนกระทั่งถึงปัจจุบัน เพราะความรู้เรื่องวิญญาณ เป็นความรู้ของพระผู้เป็นเจ้า พระองค์ให้เพียงน้อยนิดเท่านั้นให้รู้ว่า วิญญาณมาจากพระองค์ แล้วก็เข้ามาอยู่ในตัวเรา ตอนที่สเปิร์มของพ่อเราไปปฏิสนธิกับไข่ในครรภ์ของมารดาแล้วกลายเป็น ก้อนเลือดขึ้นมา แล้ววิญญาณก็ถูกส่งเข้ามา เรามีความรู้เพียงแค่นี้เอง เพราะฉะนั้นการศึกษาเรื่องวิญญาณ ถ้าจะศึกษาให้เป็นประโยชน์ต่อร่างต่อชีวิตของเรา ก็หนึ่งควรจะยอมรับว่า วิญญาณนั้นมีจริง มันคือชีวิตของเรา มันมาจากพระผู้เป็นเจ้า และในที่สุดเนี่ยมันก็จะกลับไปหาพระองค์ แล้วมันจะต้องไปตอบ ต่อสิ่งที่มันได้ทำเอาไว้ในโลกนี้ เพราะนั้น การศึกษาเรื่องวิญญาณที่จะเป็นประโยชน์ต่อเรามากที่สุดก็คือ ศึกษาวิธีการที่จะทำให้ วิญญาณของเรา มีความยำเกรงต่อพระผู้เป็นเจ้า มีความสวยงาม มีสุขภาพ ที่ดี เพื่อที่มันจะได้เป็น ผู้สั่งการที่ดี ของเนื้อหนังมังสาหรือว่าร่างกายของเรา เพราะว่าตอนที่เราตายลมหายใจสุดท้ายมาถึง วิญญาณก็จะโบยบินออกไปจากร่างกาย แต่ว่าถ้ามันออกไปจากร่างกายแล้วมันทำดีเอาไว้มันไม่ได้รับผลตอบแทน ก็ไม่ยุติธรรม และถ้าหากว่ามันทำความชั่วเอาไว้แล้วไม่ถูกลงโทษ ก็ไม่ยุติธรรมเช่นกัน เพราะฉะนั้นทางที่ดีที่สุดที่จะศึกษาเรื่องของวิญญาณก็คือ หาวิธีการที่จะขัดเกลาจิตวิญญาณให้สะอาด หาวิธีทางที่จะเสริมสร้างสุขภาพความแข็งแรงทางด้านจิตวิญญาณ เพื่อที่เราจะได้สามารถต้านทานกระแสความชั่วหรือสิ่งเย้ายวนบนโลกนี้ได้ เพื่อที่ว่าเราจะได้ ปลอดภัยหลังจากที่วิญญาณซึ่งเป็นชีวิตที่แท้จริงของเราออกจากร่าง วิทยาศาสตร์ไม่สามารถจะให้ความรู้เรื่องวิญญาณ ไม่สามารถจะบอกถึงวิธีการขัดเกลาจิตวิญญาณไม่สามารถที่จะบอกถึงการส่งเสริมสุขภาพทางด้านจิตวิญญาณ เพราะฉะนั้นสิ่งเดียวที่เรา จะหาความรู้ในเรื่องของจิตวิญญาณคือเราต้องกลับไปหา พระผู้เป็นเจ้า ซึ่งเป็นผู้สร้างจิตวิญญาณของเรา ขึ้นมาแต่เนื่องจากว่า เราไม่สามารถที่จะไปหาพระผู้เป็นเจ้าได้โดยตรง พระผู้เป็นเจ้าก็ไม่ได้ทิ้งเรา พระองค์ได้ คัดเลือก มนุษย์เหมือนอย่างพวกเรานี่แหละ แต่เป็นมนุษย์ที่พระองค์ได้มองแล้วว่าเป็นผู้ที่สะอาดหมดจดทางด้านจิตใจ ไม่โกหก ไม่อิจฉาริษยา ไม่คดโกงใคร มีความซื่อสัตย์สุจริตไว้วางใจได้มีความอดทนมีความเสียสละเป็นเลิศ ให้มาเป็นครูสอนเรา ไม่ใช่สอนทางด้านวาจาเท่านั้น แต่ปฏิบัติให้เห็นด้วย บรมครูที่สอนเกี่ยวกับเรื่องการดำเนินชีวิตของเรา ในศาสนาเนี่ยเรียกว่านบีนบีเป็นภาษาอาหรับนะแปลว่าผู้บอกข่าวผู้แจ้งให้ทราบผู้บอกให้รู้ นะครับ ก็แจ้งเรื่องราวคำสอนหรือบอก เรื่องราวคำสอนของพระผู้เป็นเจ้าเนี่ย ให้มนุษย์ได้รู้ แล้วก็เมื่อพระองค์ได้คัดเลือกใครขึ้นมาแล้ว นะครับพระองค์ก็จะประทาน certificate ให้ certificate นั้นก็คือสิ่งมหัศจรรย์เพื่อเป็นการยืนยันว่าคนผู้นี้มาจากพระผู้เป็นเจ้า เหมือนกับว่าเวลาเราไปหาหมอ เราจะรู้ว่าใครเป็นหมอเราต้องมีความมั่นใจก่อน เราเห็นข้างหลังหมอมี certificate มีปริญญาการแพทย์ มีใบประกอบโรคศิลป์อยู่ เราจึงเชื่อเราจึงยอมฝากอนาคตทางด้าน ร่างกายของเราสุขภาพของเราเอาไว้ให้กับหมอ หมอบอกอะไรเราเราเชื่อหมดทำตาม นะครับเช่นเดียวกัน คนที่จะมาสอนเราเนี่ย เราก็ต้องยอมรับ เราไปมหาวิทยาลัยก็เพราะเรารู้ว่าอาจารย์ในมหาวิทยาลัย ทางมหาวิทยาลัยเนี่ยเขาคัดมาแล้วอย่างน้อยต้องจบปริญญาโทปริญญาเอกเอามาสอนเราเราเชื่อ แต่บรรดานบีเนี่ย ซึ่งเป็นมนุษย์ธรรมดาเราไม่รู้ว่าจบมาจากไหนแล้วเราจะรู้ว่าอะไรเป็นเครื่องหมาย เพราะฉะนั้นบรรดานบีทั้งหลายก็จึงต้องมีสิ่งมหัศจรรย์เป็นเครื่องยืนยันคือปาฏิหาริย์ ทุกนบีจึงมี นะครับ แล้วก็พระพุทธเจ้าก็ได้บอกว่า ในตัวของท่านนบี มีแบบอย่างที่ดีงาม สำหรับผู้ที่หวังความรอดพ้นในโลกหน้า ในตัวของท่านนบี นะครับมีแบบอย่างที่ดีงามสำหรับ ผู้ที่หวังความรอดพ้นในโลกหน้าและหวังจะพบพระผู้เป็นเจ้า เพราะนั้นในเมื่อเราไม่สามารถจะพบพระผู้เป็นเจ้า และพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้เปิดห้องเรียนบนสวรรค์หรือก้อนเมฆให้กับเราแต่ว่าพระองค์ก็ได้ส่งนบีมาสอนให้เราทั้งคำพูดแล้วก็การปฏิบัติ คำพูดของท่านนบี นะครับ ที่ถูกถ่ายทอดกันมาเราเรียกว่าหะดีษ การปฏิบัติของท่าน การยอมรับของท่าน เราก็เรียกว่าสุนนะห์เป็น technical term ให้รู้เอาไว้ก่อนแล้วกัน นะครับแต่ รวมๆแล้วให้รู้ว่า ถ้าเราจะเลือกดำเนินชีวิต ก็ขอให้เราเลือกตามแบบอย่างที่ดีงาม นะครับ เลือกจากนบีไม่ใช่เลือกเอาจากมนุษย์ เพราะว่ามนุษย์นี่ไม่สามารถจะสร้างแบบอย่างที่ดีงามให้กับเราได้นอกจากความสิ้นเปลืองเท่านั้นเอง ไมเคิลแจ็คสันถูกจ้างให้โฆษณารองเท้าเกียร์ ด้วยค่าเงินเจ็ดสิบล้านบาทเพียงแค่ใส่รองเท้าเกียร์แล้วให้วัยรุ่นทั้งหลายเนี่ยฟุ้งเฟ้อฟุ่มเฟือยใส่รองเท้าเกียร์คู่หนึ่ง สามพัน สี่พัน บาท เหยียบขี้หมาก็เหม็น เหมือนกับรองเท้าราคา สี่ร้อย ห้าร้อย บาท เอาดารานู่นดารานี่มาเป็นแบบอย่าง ซึ่งในอิสลามเราถือว่าอันนี้ไม่ใช่แบบอย่างที่ดีงามที่จะควรทำตาม ชีวิตของเราเราเกิดมาทั้งทีแล้วเนี่ยเราก็ควรจะเลือกผู้ที่ มีแบบอย่างที่ดีงามเราเองเราเป็นพ่อเป็นแม่ถ้าหากเราจะส่งลูกไปโรงเรียนเราก็หาครูดีๆหาโรงเรียนให้บอกให้ลูกทำตามตัวอย่างที่ดีแต่ปัญหาคือว่าตัวอย่างที่ดีคือใคร ในอิสลามก็จะบอกมนุษย์ทั้งรวมๆเอาไว้ทั้งหมดว่าในตัวของท่านนบีมีแบบอย่างที่ดีงาม สำหรับผู้ที่หวังความรอดพ้นในโลกหน้า เพราะฉะนั้นเราก็ยึดแบบอย่างของท่านนบี และท่านนบีเนี่ยท่านมายังโลกนี้เนี่ย ท่านต้องการจะมาปฏิรูปมนุษย์ วัตถุประสงค์สำคัญของบรรดานบีทั้งหลายเนี่ยก็คือ ท่านมาเพื่อที่จะปฏิรูปมนุษย์ให้ อยู่ในสภาพของความเป็นคนที่สมบูรณ์ และให้มีแนวทางในการดำเนินชีวิตที่ถูกต้อง แต่เนื่องจากว่าวิญญาณ มันเป็นตัวบงการเนื้อหนังมังสาของมนุษย์